สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ไก่คิมพากินพาเที่ยว วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเราสองคนนะคะซึ่งเป็นวันอาทิตย์ วันนี้เราไปทำธุระกันมานะคะ ช่วงเย็นก็ไปตลาดมาเรียบร้อยแล้ว เมนูที่เราจะทำวันนี้คือเมนูอย่าง
ลาบหมู กับ
ลาบหมูกับ
กับส้าจี้น
ส้าจี้น ส้าจี้นส้าจี้น ภาษาไอ้คนเหนือเพิ่นว่าส้าจี้นเนาะภาษาอีสานก็สิว่าซอยจุบ่เขาเอิ้นหรือจังใดนี่ล่ะเดี๋ยวจังใดก็จังมาติดตามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็ซื้อมาเรียบร้อยเครื่องเคียงผัก นี่เนาะ มีบักแตง บักนาวบักเขือ ผักแพรวบานเฮา แล้วก็หอมรวมเนาะ หอมรวมมัดหนึ่ง อันนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเอาไปล้างเนาะพี่น้องเตรียมเครื่องไว้หมูก็ซื้อมาร้อยหนึ่ง กะหมูลาบก็สั่งเพิ่นว่าเอาเป็นหมูแบบลาบ กะมีหมูติดมัน หนังหมูแล้วก็ ตับ แล้วก็ตับเนาะ อันนี้ชุดหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องได้หลายเติบ แล้วก็เนื้อเพิ่นอยากกินเนื้อ พ่อครัวเพิ่นอยากกินเนื้ออันนี้ก็ร้อยหนึ่งก็ผู้กินเพิ่นผู้เดียวหั่นล่ะเนาะ นี่ก็ประมาณนี้อ่า เพิ่นอยาก กินคนละแบบกินคนละแนว กับเพิ่นเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ เจ้าของบ่ได้เฮ็ดเจ้าของก็เตรียมเครื่องไว้ให้ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเขาหน่อยไปล้างผักล้างหญ้าซะก่อน เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เพิ่นสิต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในหมูล้างข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอาเครื่องในหมูลงไปต้มให้มันสุก ขาเสื้อขาเสื้อ
ต้มทิ้งไว้ก่อนให้มันสุก
เตรียมผักเรียบร้อยค่ะ นี่ ผักแพรว บ้านเจ้าเขาเอิ้นหยังก่อ
ผักไผ่
ผักไผ่
อ่า
ผักไผ่ผักแพรว <laughs> หนุ่มเมืองแพร่กับสาวอุบล เจ้าของสิใส่แต่ ส้าจี้นเจ้านั่นบ่
ไม่ใส่มันด้วยกันหมดนี่แหละ
หั่นเนื้อเรียบร้อย อ่า ผักจ้า นี่ กับหมู โอเค น้ำพริกที่แม่เพิ่นตำมาให้ เราก็จะเอามาผัดให้มันมีกลิ่นหอม ใส่บ่ต้องหลายเด้อพี่น้อง ป๊าด คาวเดียวกินออกแล้วนะ นั่น ร้อยกิน
ชิมดู
มื้อแลงกินตับ โอ้ย มีดก็ได้ คมคมมีด หิวข้าวพี่น้อง กัดบักแตงกินถ่าซะก่อน คนคนหมูยังพันได้มาพันเลยแล้ว เพิ่นก็ลีลาลีลาเดี๋ยว
อันนี้ส้าจี้น ไม่ต้องผัดนะครับน้ำพริก แต่ถ้าเป็นลาบหมูเราจะผัด ใส่ดีลงไป ดีขวดนะครับไม่มีดีจริง ขม
สีสันก็สิพันได้มีดอกพี่น้องเบิ่งก็สิมีแต่สีพริกนี่ล่ะ
ไม่ใส่เลือดครับ
ส้าจี้นบ้านเพิ่นบ่ใส่เลือด
เลือดไม่สดก็เลยไม่ใส่ ครับผักแพรวลงไป ต้นหอมผักชี ใส่เยอะๆดับคาวครับ
เพิ่มสีเขียวเข้ามาหน่อย ผักหอมรวม ผักแพรวที่เตรียมไว้เนาะพี่น้อง ใส่ให้มันมีสีสันให้มันมีกลิ่นหอม
นี่ไม่ใส่ไม่ใส่เลือดไม่ใส่เพี้ยนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นวัวพันธุ์มัน เลือดกับเพี้ยมันไม่หอม มันเหม็น
เอาซิมเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บ
สุดยอดครับ มันไม่ขมเท่าไหร่
ใส่ขมอีกนะ
อืม
ขมอำลำ
ขมอำลำ
บางคนเพิ่นก็สิกินขมคักสิใส่ หลาย ขมหลายหมู่ก็กินนำบ่ได้เนาะแล้วแต่คนมักคือว่าล่ะ
ชิมดูครับ ขมอำลำ เดี๋ยวรออีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้ ลาบหมูเดี๋ยวเราจะ เอาไปคั่วให้มันสุกครับเราใช้ หมู หมูบดนะครับหมูติดมันไม่มีเวลาครับ ก็เลยต้องใช้หมูบดหมูติดมัน เอาไปผัดให้มันหอมหอม หอมมาก ใส่ไปหมดเลย
คนน้ำพริกให้เข้ากันเนาะพี่น้อง คนแล้วก็เอาไปคั่ว ให้มันหอม ให้มันสุก เพราะว่าบ่ บ่กินหมูดิบแหม
ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไป ผักแพรว หอมๆ ใส่หมดเลย ไม่ต้องใส่น้ำมัน กระทะร้อนแล้ว ลงไป ใส่น้ำปลาลงไป คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำปลา สดนิดหน่อยครับ ลาบคั่วเสร็จแล้วเรียบร้อย หอมมาก อันนี้ก็ ส้าจี้น ของผม สุดยอดครับ อร่อยมาก ลองนี่ด้วย ส้าจี้น นะครับ เสร็จแล้วครับวันนี้ สองเมนูของเรา ลาบคั่วหมู ส้าจี้น สูตรเมืองแพร่ครับ
ไผมักสูตรใดก็ไปเฮ็ดเอา แต่ว่าทางอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดคนละอย่างเนาะ แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่ากินมาก็หลายรอบแล้ว แต่ก็เลยอยากเฮ็ดแยกเมนู ว่าเป็นหมูกับเนื้อ เพราะว่ากินบ่คือกันเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไก่คิมพากินพาเที่ยวแม่เด้อค่ะ มันอาจสิมีหลายๆคลิปมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ เพื่อความบันเทิงเนาะ อันนี้คือว่ามันเป็นการแสดงนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย ไปก่อน <laughs> หิวข้าว
สุดยอด
อืม
คมดี
ขมดีบ่
อืม
เจ้าของเฮ็ดขมโพด เขากินนำบ่ได้
อืม
มักไผมักมันคือว่า แต่ก็แซ่บอยู่
ครับ